สวัสดีค่ะ Khemjira นะคะ ก็จะมาแนะนำหนังสือดีๆนะคะ ขยันถูกที่ปีเดียวรวยของคุณธเนศนะคะ ก็จะมาพูดถึงหลุมพรางทางธุรกิจนะคะ เรามาพูดกันเลย เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะคะ มาพูดพูดกันเลย เมื่อกี้พูดไปแล้วคลิปนี้อัดใหม่ ก็คือเรามาดูว่าหลุมพรางทางธุรกิจนะคะ ก็ดูข้อแรกนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจออนไลน์เครือข่ายนะคะ เราจะดูยังไงว่ามันไม่ใช่มันนี่เกมนะคะ แต่ถ้าเป็นมันนี่เกมมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ดูข้อแรกนะคะ ดูเจ้าของค่ะ หาข้อมูลว่าเจ้าของมีประวัติเป็นอย่างไร ทำธุรกิจใดมาบ้าง หาข้อมูลที่ผ่านมาของเขานะคะ เนี่ยก็คือก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรนะคะ เพื่อ อ่าไม่ให้โดนหลอกนะคะ ก็ดูประวัติดูเจ้าของบริษัทนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อที่สอง ข้อที่สาม Khemjira พูดไปในคลิปที่สามนะคะ ก็อันนี้ก็มาอัดคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปเก่า Khemjira เผลอลบไปนั่นเองนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจธุรกิจติดต่อ Khemjira มาได้นะคะ ลองคุยกันได้นะคะ ก็ ว่า ธุรกิจนี้เป็นยังไงนะคะ เจ้าของเป็นใครนะคะ สินค้าเป็นยังไงนะคะ ลงทุนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อ Khemjira มาได้คุยกันได้ ถ้าไม่สนใจแล้วก็แล้วไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง Khemjira Channel ค่ะ